ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านฮะ วันนี้พี่จอนพาคุณผู้ชมมาชมข้าวของชาวนามือใหม่ ครั้งแรก ที่พี่จอนทำนา ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้กินข้าวคุณผู้ชม แต่นี่พาคุณผู้ชมมาดู ความอลังการของต้นข้าวฮะ ออกรวงให้เราแล้ว นี่ฮะ ดูกอข้าวคุณผู้ชม ข้าวกอใหญ่ฮะ ถ้าเราหว่านห่างๆอ่ะเราก็จะได้ข้าวกอใหญ่ แต่ถ้าถี่เกินไปอ่ะ มันก็จะไม่สามารถแตกกอได้ รวงก็จะเล็กด้วยคุณผู้ชม แต่ถ้ากอใหญ่ หว่านห่างๆรวงข้าวก็จะใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้าฮะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่า ติดแล้งคุณผู้ชมตอนช่วงที่เขาเกิดแรกๆอ่ะ เดือนมิถุนากรกฎาคมเนี่ยคือแล้งทั้ง2 เดือนเลย หญ้าขึ้นเต็มเลยหาต้นข้าวไม่มี ก็ถอดใจแล้วแหละว่าไม่น่าจะได้กินแล้วแหละข้าวเจ้าเนี่ย แต่ พอฝนมา ปลายเดือนสิงหา ดูฮะคุณผู้ชม ต้นข้าวที่คิดว่าจะไม่ได้กิน มาจากไหนก็ไม่รู้ เต็มเลยฮะ ตอนแรกหญ้าท่วมนะ พี่จอนน่ะไม่อยากจะใส่ปุ๋ยแล้ว เพราะว่าใส่ไปก็ใส่ให้หญ้ากิน แต่นี่ ดูฮะ ฟ้าคงกลัวพี่จอนจะไม่ได้กินข้าวฮะ ก็เลย ให้ต้นข้าวมาจากไหนก็ไม่รู้ จากที่คิดว่า ไม่น่าจะได้กินข้าวเจ้าแล้วแหละ อันนี้เป็นข้าวเจ้าพันธุ์105ฮะข้าวหอม มะลิ105ข้าวหอมมะลิ105ก็จะเป็นข้าวกลางๆคุณผู้ชมไม่ใช่ข้าวนาปรังแล้วก็ไม่ใช่ข้าวนาปีก็จะอยู่ต่อระหว่างนาปรังฮะ อีตรงเนี้ย หนักเลยคุณผู้ชม มันติดแล้งมีแต่ต้นหญ้าท่วมเต็มเลยหาต้นข้าวแทบไม่เจอเลย แต่เนี่ย พอถึงเวลาของเขาเขาก็ขึ้นมาฮะ ออกรวงมาแน่นเลย จากที่คิดว่าไม่มีต้นข้าวแล้วอ่ะ ดูฮะ ดูรวงข้าว กำลังจะสุกแล้ว อันนี้เลยระยะที่เป็นน้ำนมมาแล้วฮะ ก็เห็นแบบนี้แล้วก็ ชื่นใจคุณผู้ชม ชาวนามือใหม่อย่างพี่จร ถึงจะได้น้อย แต่ก็ได้พอกินก็เอาฮะ ปีหน้าเราก็จะแก้ตัวใหม่ คือตอนแรกที่คิดว่ามันจะไม่มีต้นข้าวอ่ะ มันมีแต่ต้นหญ้า พอสุดท้ายถึงเวลาเขาก็ขึ้นมาคุณผู้ชม อันนี้ก็จะมีข้าวปนนะ เพราะเดิมทีริวเขาตรงเนี้ยเขาปลูก เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ไว้ เมล็ดร่วงลงมาเขาก็จะมีต้นงอกขึ้นมาแล้วก็ มีปนๆมา อันนี้ต้องมาเกี่ยวออกฮะ เดี๋ยวให้มันแก่สัก หน่อยนึง เราก็ต้องมาตัดออก นี่ฮะ รวงข้าวของเรา
ส่วนตรงนี้เป็นข้าวเหนียวฮะ ข้าวเหนียวกข6ก็จะเป็นข้าวระดับ กลางๆเหมือนกัน ก็คืออยู่ระหว่างนาปรังกับนาปี ตอนนี้ก็ออกรวงแล้ว แล้วก็ ล้มแล้วด้วยคุณผู้ชม เริ่มจะเป็นโดมิโนแล้วฮะ
อันเนี้ย ที่มัน ถอดออกมาแล้วก็ตาย มันเป็นเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยช้าไปคุณผู้ชม ปุ๋ยที่จะเอาหมากอะเอารวงอะ พี่จอนลืมไปว่าข้าวตัวเองเป็นข้าว กลาง คือไม่ใช่ข้าวนาปีซะทีเดียวคุณผู้ชมเป็นข้าวกลางๆ ก็ใส่ปุ๋ยช้าไปนิดนึง ปุ๋ยที่สะสมในลำต้นทำให้ ต้นข้าวเขา ใช้ปุ๋ยไม่หมด ก็ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
ต้นข้าวแห้งปุ๋ย บางท่านก็บอกว่าเป็นหนอนกอ
แต่โดยรวมแล้วก็ โอเคอยู่ การออกรวงของเขา ถือว่าใช้ได้เลยแหละคุณผู้ชม ออกรวงดีฮะ หลังจากออกรวงได้1 อาทิตย์ ล้มกันระเนระนาดเลยคุณผู้ชม ดูฮะ พอข้าวมันเริ่มมีน้ำหนัก รวงเริ่มมีน้ำหนักก็คือข้าวเขาเรียกชาวบ้านเรียก ข้าวมันก้มแล้วเนี่ย มันหนักรวง ก็จะล้มฮะ แก่แล้วมันก็จะลุกขึ้นไม่ไหว ก็จะชูคอขึ้นมาได้อย่างเดียว ชูรวงขึ้นมา แบบนี้ฮะ ก็จะชูรวงขึ้นมา แต่ตรงที่มันทับถมกันน่ะ รวงมันก็ชูขึ้นมาลำบากคุณผู้ชม เพราะว่าข้าวมันถี่ ตรงนี้ก็จะหว่านถี่เกินไป ตรงไหนที่หว่านห่างๆมันก็ กอใหญ่ แข็งแรงก็จะไม่ล้มฮะ ที่มันล้มอ่ะ มันเป็นเพราะว่า ช่วงที่น้ำหลากต้นข้าวมันยืดตามน้ำพอน้ำลดแล้วเนี่ย ทำให้ต้นข้าวที่มันสูงอ่ะ ต้นมันอ่อน โดนลมกระโชกเข้าไปมันก็ล้มฮะ มันก็จะล้มแบบนี้ยันเกี่ยวเลยแหละคุณผู้ชม อันนี้คือนาข้าวของ ตาแคกับยายหมอ ล้มเหมือนกันคุณผู้ชม ล้มเหมือนของพี่จอนฮะ เราก็จะทำการปล่อยน้ำออกจาก ข้าวนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าข้าวเมล็ดเต็มแล้วมีน้ำหนักมากกว่านี้เนี่ยถ้าใน นายังมีน้ำอยู่เนี่ย เมล็ดข้าวจะจมน้ำทำให้ข้าวเน่าเสียหายได้ฮะ จอนก็ จะปล่อยน้ำลงในบ่อแล้วก็ลงในห้วยอีกทีหนึ่งฮะ ระบายน้ำลงห้วยไป การเป็นชาวนาไม่ใช่เรื่องง่ายฮะคุณผู้ชม ยากพอสมควร ถ้าใครไม่ลองก็จะไม่รู้ ถึงขั้นถอดใจกันเลยทีเดียวแหละ เดี๋ยวมารอลุ้นกันคุณผู้ชม เดือนหน้าพี่จอนจะเกี่ยวข้าวแล้ว มาดูผลผลิตของพี่จอนกันฮะ